เป็นไงคะวันนี้มาแพ็คคู่เลย สีแดงเลย
ใช่ครับ เรียกได้ว่าเป็นธีมเหมือนย้อมเมืองให้เป็นสีแดงเลยกับทางบาจาครั่บ
ใช
ค่ะ
ที่
เมื่อเมื่อตอนลงรถเขินอะไรกันนะคะ
เขินอะไรเหมือนรู้สึกว่าไม่ได้ออกงานนานครับผมใช่แล้วก็
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ
รู้สึกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ๆต้นๆในปีแรก
หมายถึงว่างานคู่ใช่ไหมงาน
ในต้นปี
ใช่
ใช่
คู่
ใช่ครับ
ครับผม
รู้สึกว่าห่างหายกับการออกงานกับเฮียมาสักพักหนึ่ง
อ๋อ
อ่
ใช่
ครับ
าไม่ให้เมียเอ้ยไม่ไม่ให้เฮียแบบจูงมือขึ้นมาเมื่อกี้เอา
อ๋อ เออเมื่อกี้นึกว่าเฮียจะเดินไปรับปรากฏเดินไป
ใช่
ไม่ตอนแรกผมนึกว่าลงฝั่งฝั่งเดียวกัน
ถ่ายรูป
อ่า
อ๋อ
คอนเซ็ปต์คือจะให้หนูจูงมือขึ้นบ้างปกติผมลงก่อนไง
อ่าอ่าอ่าเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ
บ้าง
แล้วเขาบอกว่าจะถ่ายรูปก็เลยลงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูปครับ
อ่าอ่
อ่าถ้างั้น
ลุงงี้น่าจะยื่นมือไป
า
อ่าอ่า
เออ
ถ้างั้นยื่นยื่นอีกรอบก็ได้ค่ะยื่นอีกรอบก็ได้
ยื่นมือ อันนี้อะไรขออุ๋ง
ไม่โอ
อ๋อ
เอาเอางานถามงานงานถามเรื่องงานเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะอ่ะงาน ใช่อ่ะงานบาจาเป็นไงบ้างคะวันนี้อ่าเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่ายังไงเอ่ยคะมามาโชว์
ครับ
ครับก็ โอ๊ย ทีนี้ดีใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ทางบาจาแบบเหมือนให้เราเป็นครอบครัวกับทางบาจาเพิ่มขึ้นอีกครับ
ใช่ ครับผม
อ่
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากที่ไว้วางใจเราแล้วก็อยู่ด้วยแบบอบอุ่นแล้วก็มีความสุขครับผม
า เออเออ
ที่สำคัญรองเท้าเขาใส่สบายครับ
ใช่ครับวันนี้พวกเราก็ใส่มาด้วยครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
อืม
อ่ะ
อยู่กับอาจารย์มากี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้ปี
โอ้ก็ สอง ปีครับ
สองปีอ่ะฝากงานดีๆของอาจารย์หน่อยนะครับ
ใช่ ครับผม ก็ขอฝากงานวันนี้ด้วยนะครับ นี่บาจาครับ ก็อยากจะบอกว่ารองเท้าของบาจาใส่สบายมาก ๆ แล้วก็มีความ modern มาก ๆ เลยครับ อยากจะให้ทุกคนแบบใส่ไปกับพวกเราครับ
ใช่ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยครับผมสามารถซื้อฝากได้ด้วยให้คนที่คุณรัก
เออซื้อให้หนูเนี่ยฮะ
อ่า โหหนูมีครบแล้วมั้ง
หนูมีหลายคู่มากครับในบ้าน
เฮ้ย มันมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆไ
มีหลายคู่มาก
น่ะ
งพี่ซี
ใช่แต่รุ่นใหม่เราก็จะได้ครับ
รุ่นนี้ก็คือใส่แล้วก็
อยากอยากรู้ไซส์เฮียไซส์อะไรรู้รู้ไซส์กันหรือเปล่าคะ
ไซส์สี่สิบสองครับ แปดจุดห้ายู
อ่า
เค ครับหนีไซส์ยู
นี
เค ด้วย
่
อ่าแล้วเฮียยูรู้ไซส์หนูไหม
ฮะ
เฮียรู้ไซส์หนูไหม
รู้ไซส์หนูเออ
หนูก็ไซส์สี่เอ็ด สี่สองครับผมหนูว่าจะไซส์สี่สี่
อ๋อ
โอ้โฮใส่
ไซส์ใหญ่ๆไง
ใส่ไม่ได้หลวม
เออเอาอย่างงี้ก็ใช้เอาใช้ใช้ด้วยกันได้ไหมไม่ได้
ก็ได้อยู่ครับผม สี่สิบเอ็ด
ใช้ได้ครับเออใช้ได้ก็ประหยัดดีนะหนู
เออ ใกล้เคียง
ใกล้ ๆกัน ใส่ด้วยกันได้
เออเออ
อ่ะเพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไง
เราเคยใส่รองเท้าด้วยกันเออ
ค่ะ
บ้าง
ครับ
เพิ่งจบคอนเสิร์ตของค่ายมาเป็นไงบ้าง
ปลื้มปริ่มมากฮะผมแต่มันก็จะเป็นความรู้สึกว่าโอ้โหเราแบบพยายามแบบว่าจัดคอนเสิร์ตมาแล้วก็ให้ทุกคนแบบ
อ่า
happy แล้วก็ที่สำคัญเรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอทั้ง Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม และการรวมตัวหรือว่าคุยโปรเจกต์หรือว่าที่สำคัญก็เป็นสถานที่ Impact ด้วยเรารู้สึกว่าโอ้โหได้ประสบการณ์อะไรเยอะมากครับรู้สึกว่าสนุก
อืม เออ
feedback ก็แบบดีมาก
หลายคนสงสัยคำว่าลูกเทวดาคืออะไรNuNew ก็ยังไม่รู้คำตอบเลยค่ะพี่ซี
เทวดา
นั่นสิ
ๆลูก
เออ
ลูกเทวดาคือมันเลิศไปหมดอ่ะ
อ่า
อ่า
เออมันง่ายๆคือมัน
ทำอะไรก็
เลิศไปหมด
แบบดีไปหมดอ๋อ
ก็เหมือนแบบเป็นเหมือนพระเจ้าที่ลอยมาเลิศไปหมดเออ
อ่า
ก็บอกลูกเทวดา
แล้วทำไมไม่อธิบายให้น้องฟังตั้งแต่ตอนเล่นคอนเสิร์ตจบฮะ
ลูกเทวดา ไม่เทวดามันก็คือความสวยงามและความแบบเลิศหรูไง
อ่า
ก็คิดว่าหนูเข้าใจแล้ว
เราเห็นอะไรเราเห็น charisma เราเห็นออร่าอะไรในตัวน้องถึงจู่ๆพูดขึ้นมาว่าลูกเทวดา
หือ
ก็หนูไม่รู้ดิหนูมีความแบบนุ่มนิ่มแบบว่าสดใส fresh อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความสามารถหนูด้วยหรือว่าการแสดงที่แบบว่า
เออ ล้นเหลือ
อัปเกรดขึ้นแบบว่า ปังอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเออเปรียบเทียบแบบเป็นลูกเทวดา
เออ ในขณะที่NuNewเข้าใจว่าใส่ชุดขาวแล้วเหมือนเทวดาหรือเปล่า
อาจจะเข้าใจแค่นั้นครับแต่ตอนนี้จะบินขึ้นไปเป็นลูกเทวดาจริงๆแล้วเพราะเฮียอวยอวยไม่หยุดเลย
เออ เออรู้เหตุผลแล้วเนาะ
รู้แล้วครับ
พอรู้แล้วเป็นไงบ้าง
เออ
บินขึ้นฟ้าแล้วครับเฮียเฮียอวยอ่ะเฮียชมเยอะอะ
ลอย เอออะไรอย่างเฮียเขาเป็นอะไรอ่ะ
อ่าอยู่นี่ไหน
ลูกซาตานฮะ
เอ้ยหรอสายดำกับสายขาวเลย
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เป็นถ้าเป็นซาตานก็เป็นซาตานที่เท่ครับ
อะไรฮะ
My Demon เหรอ
มีอุ้ยมาผมชอบเรื่องนี้นะ
พี่ชอบมากหนูชอบมาก
หรอเออไหมไหม
ผมชอบอุ้ยจะทรงพระเอกได้อยู่นะ
เออ
ได้อยู่เท่ากับได้อยู่เท่ากับ
งานนี้อวยเฮียเหมือนกันแล้วตอนนี้
ได้อยู่เท่ากับ
ได้
เท่ากับได้
เขาก็ได้
เออ
อ้าววาวาเลนไทน์ถามเลยตรุษจีนไปนิดนึงมีงานคู่อะไรไหมคะ
ค่ะ
วาเลนไทน์มีมีงานครับผมมีงาน
อ่างานคู่กันเลย
ใช่มีงานไหมหนูหรือว่าเรา cancel งานไม่เอาไม่เอาทำงานก่อนครับทุกคนเราได้โอกาสมาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดฮะ
เออ ทำงานแล้วค่อยไปก็ได้
ครับ
แสดงแสดงว่าต้องได้ทานข้าวด้วยกันแน่นอนวาเลนไทน์
เออ
ยังยังไม่ชัวร์ฮะแต่ก็มีวางแผนว่าจะไปเที่ยวด้วยกัน
อ๋อไปไหนคะพี่ซีไปไหนคะ
จริงๆก็คุยที่คุยกับหนูไงเอาว่าหาคิวไปมันดีฟกัน
เอ้ย
อ๋อ
ทำไมบอกเลยอ่ะยังไม่ได้
อ้าว มันก็ไม่เป็นเรื่องที่ไม่ต้องปิดนะ
อุตส่าห์กักไว้
ใช่ก็เลยบอกว่าเพราะว่าปกติที่ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัว
อ่า
ไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวคือเราก็แบบว่าจองเลยสองสามเดือนอะไรเงี้ยครับผม
อ๋
อ่าล่วง
ใช่
อ
หน้าอ่ะทำไมทำไมไม่อยากให้บอกNuNewเพราะอะไร
วันเซอร์ไพรส์หรอ
เออทำไมไม่อยากให้บอกเลย
ก็อุตส่าห์จะ
ไม่คือถ้าเราบอกไม่บอกเขาก็รู้อยู่ดีว่าเราไป
เออ
เพราะ
เออ
ก็ยังไม่บอกไง
สุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะมีภาพมา
จะอยากจะเก็บไว้บอกตอนไหนเหรอ
อ๋อ
เก็บไว้บอกตอนที่ใกล้ๆไปครับไม่ก็ไม่บอกเลยแล้วก็แอบหนีไปครับ
เออ อ๋
อ๋อแล้วก็เปิด
เป็น
หนูจะหนีไป
อ
เซอร์ไพรส์
กับใคร
เอ้าก็หนีไปกับเฮียสิให้หนูไปกับใคร
อ๋อ
<laughs> ไม่หนีฮะไม่หนี
อันนี้ไปสองคนเลยเหรอฮะมาลดีฟ
คิดอยู่ครับผม
เออ
จะไปใครบ้าง
ไปสองคนครับ
เอาครับสองคนฮะ
อุ้ย อ่ะต้องเชื่อฟังนะ
ไม่เคยคุยเคย
แววตาที่หันมาไปสองคนครับเมื่อกี้คือ
เคยคุยกันเคยคุยกันว่าเออว่าอยากจะไปมาดิฟมาตั้งนานแล้วครับผมน่าจะไปสองคนอยู่แล้ว
เออเออ
อ่า
ยังไม่เคยไป
แต่
ยังไม่เคยไปเลยครับอยากไป
คือหนูอยากไปใช่ไหม NuNew
แต่หนูบอกว่าหนูจะเป็นคนเปย์เฮียนะ
ครับ
อ่า
นะ ใช่หนูจะ <laughs> ให้หนูไปจริงเหรอ
แต่พูดเล่นแต่พูดเล่นนะเราดูกันเราดูกัน
อ่ะแล้วมาลดีฟอย่างงี้ก็ต้องเห็นเฮียเขาโชว์กล้ามโชว์อะไรสิ
ใช่ครับ
อ้าวใช่ครับเลยเหรอNuNewให้ไหมฮะ
ไม่เขาเรียกว่าไปเที่ยวทะเลมันก็จะมี feel นั้นบ้างอยู่แล้ว
อ่ามันก็เป็นชุดว่ายน้ำแหละธรรมดา
ก็ได้ครับเดี๋ยวหนูก็ใส่ด้วย
เออคอนเสิร์ตเราก็ใส่มาแล้ว
อ่ะหนูหนูหนูจะใส่ยังไงอ่ะเดี๋ยวขอดูของหนูชุดชุดของหนูจะเป็นยังไง
ก็เป็นชุดแบบอย่างนี้เหมือนกัน
อ่า
เสื้อกล้ามเสื้อ
หรอ
sport sport เหมือนกันเหรอ
กล้าม
ใช่
อาจจะเป็นเสื้อกล้ามไง
เสื้อกล้ามลายกล้าม
เสื้อกล้ามซูเปอร์ซันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขายของ
<laughs> ชายอินนะเนี่ย
แต่แต่ว่าไม่ไม่ตีกันเนาะ
เออ อ่าอ่าอ่า
จริงๆเราก็ต้องมีให้เขาถ่ายให้เพราะว่าเราก็อยากได้รูปคู่ครับผม
อ๋อ
หรือว่าเราเอา กล้องแล้วไปตั้งถ่ายแบบว่านู่น
จองไปเท่าอะไรคะ
ก็เหมือนเฮียวางแผนไว้แล้วว่าว่าจะทำอะไรบ้างเหมือนวางแผนทุกอย่างไว้แล้วว่าจะทำอะไรบ้าง
อะไรนะครับ ก็แอบคิดหนูบอกว่าหนูบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไปได้ไปเลยก็อยากจะไปเหมือนกันนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวถามท่านก่อนท่านก็คือพี่ออฟ
พี่ออฟ
จริงเหรอ
เอาไปถามคิวครับผม
ไม่ใช่เหรอ
หาคิวก่อนครับให้ล็อก
ใช่
เออ
คิวไว้ว่า
ค่ะ
จะไปเที่ยวกันครับ
เป็นเป็นครั้งแรกที่จะได้ไปมันดีฟนุนิวเตรียมเตรียมตัวยังไง
ใช่
ก็
เป็นชุดว่ายน้
<laughs> น่าต้องเตรียมน่าต้อง
เออ
มันไม่จำเป็นต้องใส่ชุดว่ายน้ำ
เตรียมชุดดีๆไป ก็เตรียมชุดดีๆไปแหละค
ใช่
ำอ่า
รับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างครับก็
ต้องมีชุดคู่เสื้อคู่ไหมคะ
โอ้ยไม่ได้คิดเลย
คู่เหรออืมครับก็
ก็จะกล้ามซุปเปอร์ซันคู่มา
อ่า
อ่า tie-in ด้วย
เออ สปอนเซอร์ให้น้องไหมล่ะ
ก็น่าสนใจนะฮะ
ก็ถ้ามีก็ใส่คู่กันก็ได้
เออพี่ซีก็สปอนให้น้องหน่อย
<laughs> ได้ครับยินดีเสมอครับผม
เออ
น่าจะประมาณสี่เดือน
จริงปะเนี่ย
นานไป
ถ้าถ้ามีลูกก็คลอดแล้วพี่ว่านั่นน่ะ
น่า <laughs> น่าจะประมาณสามสี่เดือนถึงจะได้ไปครับผมเพราะว่าตาราง
หยอกหยอกหยอก
เออ
มันก็มีมาแล้วช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ด้วย
ยังแน่นๆอยู่แต่ก็คือขอล็อกคิวไว้แล้วว่ามีช่วงหนึ่งเราขอไปพักผ่อน
ยังยังไม่ได้คุยกันจริงๆว่าเป็นวันไหนครับผมแต่ถ้าวันไหนทุกคนก็จะรู้แน่นอน
อ๋อ
อ่า
ก็เราก็น่าจะมี
เออ
เหมือน
ภาพอะไร
ค่ะ
เหมือนน้องตั้งใจอยากจะไปมาแบบนานหลายปีแล้วเนาะ
นานมากเลย
ใช่ใช่
ที่พูดถึง
ใช่ครับแต่ว่ายัง
หนูอยากไปมานานแล้ว
ยังไม่ว่างไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ว่างก็ต้องว่างแล้วแหละครับ
ก็ต้องไปละ
<laughs> ก็ต้องล็อกไปแล้วแหละครับ
อืม
เหมือนเฮียสานฝันให้เราแล้วไหมคะเพราะว่าเราสานฝันให้เฮียตอนคอนเสิร์ต
ไม่ผมก็อยากไปเหมือนกันฮะยังไม่เคยไปพอดีฮะ
อ๋อ
ซันฟันอะไรคอนเสิร์ต
อ๋อก็เฮียบอกว่าหนูไอ้นี่ไง
อ๋อ
ใช่คราวนี้ก็ให้เฮียพาไปครับ
อืม
แต่ว่าเราจ่ายก็ได้
จริงเหรอแต่เฮียเขาคิดในใจอยู่แล้วว่าเฮียเขาจะสปอนเซอร์เองทั้งหมด
จะเปย์อะ
<laughs> โอ้ยยินดีครับยินดียินดีมากครับผม
แต่สัญญากันว่าจะไม่ตีกันนะคะ
ตีกันไหม
ไม่ไม่ ตีกันไหมล่ะครับก็อาจจะแบบ
ไม่ตี
มีบ้างกรุบกริบน่ารักน่ารัก
เออแต่เฮียดูกลัวนุนิวเหมือนกันเนาะเวลานุนิวเขาพูดอะไรแบบเสียงนิ่งๆมาปุ๊บเราจะเปลี่ยนคำตอบทันทีเลยตามเขาเออ
เออ เป็นคำตอบ ไม่ได้กลัวใครกลัวไม่มี
เหรอ <laughs> เกรงใจน้องเหรอเกรงใจน้องเฉยๆเอ
จริงๆชิลฮะอยู่ด้วยกันชิลมากทุกคนชิล
มันมันก่อนเฮียไปออก
อ
Club Friday นู่นนี่ไปออก
หนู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 
Club Friday เออ
ใช่
เป็นไงบ้างกับการไปออกรายการครับ
โอ้โฮก็เป็นการพูดเอ่อเป็นการ
ความในใจ
เป็นการนั่งคุยที่ผมน่าจะเรียบร้อยที่สุดแล้วแหละครับ <laughs> เพราะว่าผมเกร็งมากเลยตอนนั้นครับแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
เหมือนได้พูดอะไรที่ยังไม่เคยพูดหลายอย่างมากๆเลยครับใช่ก็ขอบคุณทางรายการ
อืม
Club Friday มากๆเลยครับที่เชิญNuNew ไปครับแล้วก็เฮีย
อะไรนะคะ
ใช่ไปก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
รายการที่เราพูดถึงกันและกัน
เออ
กัน
ด้วย
อ่าเป็นไงฮะ moment ที่พูดถึงกันและกันต่างคนต่างพูดถึงกันและกัน
ครับ เขินครับเขิน
เราก็ไม่บอกรัก
จริงๆก็คุยคุยกันหมดแล้วแต่รู้สึกว่ารายการมันแอบมีความแบบจริงจังเป็นความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับความรักแล้วก็รู้สึกเขินเหมือนหนูเลย
อืม อ่า
อืม
รู้สึกว่าเออแต่ก็รู้สึกว่าอยากจะพูดอยากจะบอก
อ่า
อืม
ที่บอกว่าจำไว้ว่าเฮียไม่ได้ไม่รักหนูเฮียรักหนูอะไรก็รู้สึกว่าเรา
เอออะไรได้ฟังเพลงที่น้อง
แต่มันมีมันมีความรู้สึกอะไรอยู่ลึกๆที่คิดว่านู
ก่อนหน้านั้นนะคือหนูแซวว่าไม่รักหนูเลยไม่รักหนูเลยอะไรเงี้ยแซวอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ่า
เราก็อยากจะย้ำ
รักไหมคะ
อยากจะย้ำความรู้สึกนี้
ก็ใช่อยากจะย้ำให้เธอฟังซ้ำ
เอ้ยอันนี้แล้วเฮียได้ฟังเพลงที่น้องลอง cover ยัง
อันเออได้ได้ฟังเฮียแล้วเป็นไงด้วยนิว
เพลงไหนฮะโอ้เยอะ
ได้ฟังเฮีย
เพลงเพลงใหม่
มากหนู
บอกอยากยืนยืนยืนยัน
เพลงใหม่ล่าสุดเพลงใหม่ล่าสุดน่ะ
รักเอ่ย
รักเอ๋ยครับ
เออ
เฮียฟังแล้วครับ
ทักไปเลยว่าโอ้โหหนูดีมากเพลงนี้
ใช่
เออ
ปกติเขาร้องเพลงเพอแล้วแต่เรารู้สึกว่าชอบ
เฮีย
mood and tone ในการแบบร้องเพลงนี้แล้วคือน้ำเสียงมันเข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่หรอกเขาเป็นลูกเทวดาร้องอะไรก็เพราะ
ใช
ใช่ผมอยาก่ร้องเพราะมาก
เออ
เฮียถ้าเฮียร้องก็พอครับแต่ว่าผมชอบผมชอบเพลงนี้มากเลยครับจริงๆอยากจะ
ปล่อยไม่
เออ
ร้องให้แบบ
อืม
แฟนๆฟังมานานมากๆแล้วครับเพราะผมก็ฟังเพลงนี้มานานมากเลยเหมือนกัน
เออ เออเขาก็ชอบเวอร์ชัน NuNew เนาะในโซเชียลอยากจะบอกอะไรแฟนๆที่เขาชอบเวอร์ชันนะฮะ
เยอะมากใช่
ดีใจมากเลยครับที่แบบทุกคนชอบเพราะเพลงนี้ก็ตั้งใจร้องมากๆเหมือนกันครับ
เออ
เรียกว่า เรียกว่าปล่อยไม่กี่วัน ยอดวิวก็ขึ้นหลักแสนแล้วค่ะเป็นไงบ้าง
อ๋อก็เห็นเข้าไปแอบดูอยู่เหมือนกันครับว่าแบบ
เออ
อืม
มีแฟนๆฟังเยอะมากน้อยขนาดไหนดีใจครับที่แบบอุ๊ยมีคนฟังหลักแสนขึ้นก็ดีใจแล้วครับ
เออ จะทำเพลง cover คู่บ้างไหมลูก เอาไหม เอาเฮียมา
โอ้
cover หน่อย
เออยังไม่ไม่ค่อยได้ร้องเพลงฮะช่วงนี้
เออลืมพูดซิปอะไรเงี้ย
ลืมหูดซิปหูดซิปหูดซิปหมอลำอ่ะลืมหูดซิป
งั้นเอาเพลงนี้นะเพียง เพลงนี้ก็ได้
อุ๊ยไม่รู้จักอะครับ
เพียงแต่กระซิบ
อะไรนะ ร้องไงนะ อีกทีร้องใหม่สิ
ดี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 
ร้องอีกทีสิ
อะไรนะ ไม่ที่มันร้องว่าเพียงแต่กระซิบว่าสุดที่รัก
ร้องอีก
เออ
เออ หนูไม่รู้ใจอีกแล้ว
ยังไม่ถึงวาเลนไทน์เลยอ่ะ
เออค่อยๆอ่ะโอเคขอบคุณค
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับนะครับ
่ะ
ปังปัง
ครับ